ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องปังปอนด์iQ นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก Moon Cat นะฮะ ยูฮู หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะ Moon Cat เนี่ย ใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะ <laughs> ฮ่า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  เหมือนกับคลิปแจกผลไม้นั้นเลย ทุกคนรอหน่อยนะ ผมกำลังแบบว่าฟาร์ม Moon Blossom อยู่รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมกำลังแบบว่าเก็บเกี่ยว Moon Blossom ของผมให้มันได้ราคาเลยก่อนเดี๋ยวผมจะมาแจกแน่นอน อันนี้ก็เอา Moon Cat ไปก่อนละกันนะ เออคนที่ได้ไปแล้วจากคลิปที่แล้วไม่ต้องเอาไม่ต้องมาขอแล้วนะ ขอได้แหละ แต่ ขึ้นอยู่กับว่าจะมีคนมาขออีกคนหนึ่งไหม ถ้าไม่มีผมก็ให้คุณ แต่ถ้ามี ก็ผมจะเอาไปสุ่มในวงล้อมหัศจรรย์ละกัน ฮิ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 ว้าฮ่าอย่าลืม อ่ะ มาพูดถึงเรื่องไอ้การแบบว่าที่จะได้ Moon Cat ตัวนี้กันอ่ะอย่างแรกกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วเราจะมุ่งไปสู่ 50 sub ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกชื่อด้วยนะว่าคุณชื่ออะไรใน Roblox เดี๋ยวผมจะทักไปนะ เอ้ย เดี๋ยว add ไป งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย